คนบางคน มักเรียกร้องความต้องการให้ตนเองตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบางคนพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ คนที่เรียกร้องความต้องการให้กับตนเองตลอดเวลานั้น ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ อีกทั้งเขยิบความต้องการสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นแล้วเหนื่อยแทนจริงๆนะเพื่อนนะ คนประเภทนี้ไม่ได้วางความอยากได้อยากมีอยากเป็นไว้เลยในชีวิต มีแต่จะเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆ จึงมีแต่ความทุกข์ทั้งในวันนี้และพรุ่งนี้ ส่วนอีกบุคคลประเภทหนึ่งคือผู้ที่พอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ วางความอยากได้อยากมีอยากเป็นไว้ได้อย่างเหมาะสม จึงมีความสุขทั้งในวันนี้และพรุ่งนี้ ดังคำสอนของศาสนาพุทธที่ว่า ว่างเพราะวาง ไม่ว่างก็ไม่วาง เมื่อวางได้ชีวิตก็เป็นสุข คลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ